สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์สุขุสุคน ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องต่อต้น ชาแนล มื้อนี้ เห็นบ่ เห็นข้างหลังข่อยบ่ เห็นบ่ <laughs> พาพี่น้อง มาทงมาทามาไฮมาหน้าคือเก่า กับบรรยากาศแบบบ้านๆแสนจะเย็นลมพัดโซยๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิง สาวจอย หรือสาวหวึง นั่งหยุดงานพี่น้องนั่งก็เลยอยากมาขุดกระปูก็เลยสิพานั่งมาขุดกระปู มื้อนี้นะครับ เนี่ย นั่งกำลังขุด เดี๋ยวเราสิไปเบิงว่า เราสิได้หลายส่ำใด กระปูที่เรามาขุดเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนนี้ก็กำลัง ตะเว้นค่อยค่ำล่ะกำลังค่ำๆเสียงอิหยังเก็บๆ มีหอดเสียงกาพี่น้องเอ้ย โอเคไปกันเลยพี่น้องเดี๋ยวข่อยจะพาโดดลอยไปเด้อพี่น้องไป
สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตากันขุดบ้างนะคะ ให้บ่าวต้นเป็นคนขุดนะคะพี่น้อง
พี่น้องมาซอยข่อยแน่
รูนี้ใหญ่มากเลยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สามร้อยกิโลนะคะ
เบิ่งเด้อว่าข่อยสิขุดได้บ่ อุ้ยอู้ใหญ่แท้บัดนี้
เพิ่มขุดมันสิซับโตมัน
สิบ่แม่นกบซะบ่ล่ะหือ
คอยดูนะคะเดี๋ยวจะคุบกบ
เดี๋ยวต้องเบือออกก่อนนะพี่น้อง
มันหอดแบบนั้น
บ่ต้องฮอด
Two hours later.
ตัวนี้สงสัยตัวใหญ่แน่ๆเลย เพราะว่าดูจากขนาดรู ไก่หอดแล้ว
ขี่ตัวก็ได้
ประตูอะค่อยๆหันหอด นั่นน่ะ อันดี ถากหลังมันละพี่น้องขากรถบางหันนี่ ลำลุ่นกันเด้อพี่น้องเนาะว่าสิเป็นตัวผู้หรือแม่ว่าสิเป็นผู้หรือเป็นแม่หรืออาจจะเป็นผู้แม่
ตบปาก
นั่นละ นั่นละตรงนั้นแหละ
เอาใส่ละ
นั่นละ เบิ่งกับพี่น้อง เข้ามาดุนเป็นหมู่กัน ถึงแล้ว นั่นละจกเอาอู้ตัวใหญ่แห้งพี่น้อง
โบ้ย โบจุกเด้อ
ตัวใหญ่มากเลยครับพี่น้องค่ะ
มันจะหนีบอีปีอีปีเจ็บหลาย
ตัวใหญ่มากเลยนะคะเห็นหลังมันบ่พี่น้องนั่นละเล่ๆนั่นนั่นเดตีงขิงนั่นนั่นออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้ว
ใช่ละ อุ้ย
โอ้ย เออขึ้นมา
เอา
ออกมาแล้วพี่น้องดูนะคะพี่น้องค่ะนี่กระปู ยกกามโซ่เด้อ
ซับมันบ่ว่าบางหันเนี่ย
โซ่เบมนะขออนุญาตจับ
นี่ขออนุญาตจับ
ผู้ตัวผู้พี่น้องอืมขนาดตัว
หมานอยู่
กล่องมันไม่ค่อยจับเนาะมันบ่โฟกัส สมน่ะ ต้นขุดเจอ
มาให้จับเนี่ย มันมาซูมอินกูเลยโอ้ย
เอาจับไปที่ดินพี่
พี่น้องข่อยคุดได้ <laughs> ข่อยเก่งบอ
อ่ะเดี๋ยวมาเบิงมาเบิงหูต่อไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวบาต้นจิกุที่เบิงอีกนะคะพี่น้องจ๋า
ต้นทำได้
พี่น้องคะเข้ามาเบิงหูที่สองนะคะตอนนี้เราเจอรูที่สองแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะลึกประมาณ สี่ร้อยกิโลเมตรนะคะ
ดาบออกแล้ว กางเกงขาดพี่น้องเอ้ย หามันนี่ ใส่จังไดจังใส่กางเกงแต่แรกมาคุดกับปู
พูนหันไปทางผุนละหูมันนั่น เออนั่นแหละ ค่อยๆเด้อแถวนี้มันตื่น
นี่ดิเนาะ
นั่นไงถือ ถือกามันละพี่น้อง เปิดออกไปอีก เปิดทั้งพูน เออตอนหน้านั่นแหละ ถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเบิ่งว่าตัวที่สองสิเป็นไหนปูย่างนี่มันมันเด้อพี่น้อง ปูน เปิดไปอีก คอยเอาเสียม ไป พี่น้องคะก่อนนี้เกิดการขุดพิษหูแล้วนะคะ
นี่บ่
เออนั่นดี เห็นแล้วพี่น้อง พี่น้องเนี่ยเห็นไหมคะพี่น้องคะนั่นดีหันหน้าเพแว่อยู่นั่น ยิงแขวแกกแสกอยู่นะพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตหัว
ที่ใส่ล่ะ
โอ้ยพี่น้องกระปู
นี่ดิ
กระปูเด็กกามาเลยพี่น้องออกมาแล้ว
โอ้ยเปื้อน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 เอาเนี่ย
ให้พี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เปื้อนแล้ว
ตัวผู้นะคะพี่น้องตัวผู้อีกหนึ่งตัว
ข่อยคือหมานแต่ตัวผู้ ตาพอซ่ายแท้
เก๋เพิ่นมันแต่ผู้ชายเลยพี่น้อง
เบิ่งสูตรข่อย
อ่ะเดี๋ยวหาเวลาไปหาหูกับปูเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ
เอาพี่น้องเขาเปลี่ยนมือแล้วเด้อบัดนี้เด้อ นั่งหาขวย หาขวยเองแล้วก็ขุดเอง มาเบิ่ง มาเบิ่งกันพี่น้องว่า นั่งสิได้ตัวแม่หรือตัวผู้
อันนี้คุดมันเป็นตัวเมียหรอก
นี่หลุมมันพี่น้อง ดินก็แกนแกนให้นี่
เอามาลุมๆเป็นดินเหนียว
พองเหนียวพองหิน ฮึ
แม่นดอกตกใจ
คุณนะ
ได้พอสองตัวอยู่ว่าเห็นหูหลายๆก็ได้
ได้ยินเสียงกี่หินบ่พี่น้องจ๋า นางขวักขวักขวักอยู่บ่เป็นเสียงกระปูด้วยพี่น้อง
มันมาหูมันก็เสียไปละ เสียดายเนี่ย
เอาบ่ได้ซ้ำ
บัวมัน หินไปไปไป
กี่หินมันหลายพี่น้องเฮาก็ ขุดไปน้ำลุ่นไปน้ำสิได้บ่ได้นะ ฮู้ว่าหันล่มเหลว นอกจากเรื่องผู้ชายสิล่มเหลวแล้วขุดกระปูยังล่มเหลวอยู่
เดี๋ยว
โอ้ย นั่น เออนั่งเก็บเตียบแนวนั่นแหละ ขุดไปห้าว เสียงกินน้ำดอกอุ้ยเสียงขี้หิน เป็นตาได้บ่ละห้าวปึง เบิ่งท่านางพี่น้องเอ้ย
หอนหิน
เป็นตาได้บ่ละหมู่เจ้าว่า รุ่นซอยข่อยเนี่ย โอ้ย จนดังปึง นั่น โอ้ย
อะไรเด้อ
เนี่ย เอาเขามาอินเสิร์ตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ให้เพิ่นเบิ่งแบบ ใกล้ชิด กากะห้องไปนำเด้พี่น้องเอ้ย นั่นมันอยู่ทงอยู่ทาเนาะ ไม่ได้ว่าจังได
ต้องใช้ดอกกับปูมาโจกมาจน
โอ้ยพฤติกาโจมันก็หนีบอีปีต้นตัว อยู่นี่อีปีอีปีเจ็บหลายไปสิวะ โจเบิ่งละห้าว
มันยากน้ำปุ๋ยนี่ล่ะ
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่ได้เอาลงมากิน น้ำอยู่เทิงรถ ไปเจทั้งไม้บ่เฮา ลมเลี้ยวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสองหูล่ะพุ่นไปเจพุ่นปะ พุ่นเจทั้งพุ่นกะไปตามีอยู่
มันบ่เลิกแห้งกันให้มันเลิก
พี่น้อง นี่มันไก่อันนั้น มันไก่สาปึง เพิ่นขุดสาดินขี้ดินสามันออก
นัดเสียมขึ้นเสียมกับงูลงโคก
เสียมันเบี้ยว นั่นแหละขุดแล้วมันก็ง่ายโพด
ฮะ
นั่น
จือ
มาเบิ่งกันพี่น้องตัวแม่หรือตัวผู้ หญิงหรือแม่ตัวผู้
ปู
เออหมาน่ะละมึง
มาอยู่ มาที่มาแล้วล่ะ
หมาน่ะละ หมาน่ะละ หมาแล้ว หมันผู้ล่ะ <laughs> พี่หยองอย่าพากันด่าข่อยเด้อ พากันเว้าเล่นเว้าหัวกันซื่อ
เอาอีนี้ล่ะ
เอาเกี่ยวอยู่ บ่เว้าก็บ่ได้หัว บ่ผัวมันเหี่ยวฝืดเพิ่นว่า เรามาแต่ใส่เหี่ยวฝืดเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ช่วงสิบแปดบวกเด้อ ได้อีกแล้วพี่น้อง ผู้หรือแม่
ผู้
นาน มาแล้วผู้มาแล้ว เนี่ยขุดใหญ่เลยเล่งมือใหญ่เลย
สามมัน
หมานโตผูแล้วฝ่าวใหญ่เลย
ว่าอยากได้ดอกตัวผู้พี่น้องมันบ่มาก
เนี่ย
ตัวแม่มันจังมันหลาย
ตัวผูนบ่แสบคือตัวเมพี่น้อง ตัวเมน่ะมันแสบ อันนี้เว้าเรื่องกระปูเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เว้าเรื่องอื่น พี่น้องเอ้ยล่าสุด ข่อยขุดกระปูจนกางเกงข่อย ซิบแตกข่อยนั่งลงพวดบ่นึงโอ้ยบ่า เอามาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้อง เอา คือหมุนอยู่คือบ่ค้างซะเนาะบัดนี้
ละ
เดี๋ยวพระข่อยหมุนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยสิหาย มืออาจจะสั่นในเล็กน้อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ
มาแม่
นี่ บ่หมานตัวแม่ล่ะบ่หมานตัวผู้ล่ะ ตัวผู้อยู่สามสี่ตัว ตัวแม่ล่ะดีล่ะ โอ้ย ลมกำลังมาเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศติล่ะครับ บรรยากาศยามแลงอันนี้จะเป็นคู่สาเด้อครับ นี่บรรยากาศยามแลง เบิ่งอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้อง ปัว ต่อฟางสั้นสากหลากเสือกเลก
นี่โควิดพี่น้อง นี่น่ะ
วันนี้จากโควิด รับรองบ่มีโควิดก็แล้วกันอยู่หน้าเฮานี่
จะโคกระบือ
อืม มีแต่โคกำลังขุดกระปูนี่
เกิด
เลิศบ่แม่
แม่
มันสิสั่นให้พี่น้องเบิ่งก่อน พี่น่ะพี่น้อง อุ้ย
ไปบ่พี่น้องบักบก
มีหอดบกกระบุกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อยพี่น้องโอเค เบิ่งเฮาได้โซ่พี่น้องในห้าว
งุมลงนะ
คุณน่ะอุ้ยพี่น้องบ่แม่นน้อยๆเด้ครับ พี่น่ะ จนจะเต็มคู่ ฝีมือข่อยล้วนๆ <laughs> โอเคนะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้เฮากะสิอำลาพาจากพี่น้องมันกะบรรยากาศมันก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว สิได้อำลาพาจากพี่น้องทั้งใดว่ามันแสงสว่างมันชัดเนาะ
นี่ล่ะ
นี่เด้เนาะ เฮาสิได้อำลาพาจากพี่น้องแล้วเด้อครับเดี๋ยวคลิปหน้า พวกเฮาสิไปเฮ็ดอีหยังให้พี่น้อง กดกระดิ่งกดติดตาม ไว้รอรับความม่วนความซืนความพิบากความปวงของพวกเฮาได้เลยพี่น้องโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนโชคดีมีชัยพี่น้อง ถือหวยรวยเบอร์มีความสุขปลอดภัยจากโรคโควิดเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องโชคดีมีชัยสวัสดีครับบ๊ายบาย